ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่ติดตามช่องของรองศิลป์นะครับ วันนี้เจออีกเช่นเคย กับช่วงเวลาที่จะนำเสนอให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ วันนี้เที่ยวงานวัดอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับพามาชมกันนะครับ ตามผมมาครับ ผมจะพาพี่น้องชมบริเวณงานนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ช่วงแรงๆนะครับ1 ทุ่มเป็นต้นไปเลยทีเดียวครับช่วงนี้ บริเวณรอบนอกก็จะมีร้านปลาเป้ายิงเป้านะครับ นี่คือ อยู่หน้างานนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไป ซุ้มประตูวัดแล้วครับ อยู่ในวัดจะมีอะไรบ้างพาพี่น้องเข้าไปชมกันครับ
น้องภูมิมาเจอร้านของเล่นแล้วครับ เจอร้านของเล่นเยอะแยะมากมาย ดูก่อนดูก่อนนะฮะ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยว ของอยู่ของกินมากมายครับ วันนี้จะมีภาพยนตร์ให้ท่านได้ชมกัน นี่ ครับอยู่บริเวณสอยดาวนะครับ มีผู้คนมาสอยดาวเยอะแยะ มากมาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาสอยดาวแล้วครับ
ครับผม
ได้รางวัลไหม ช่องรองศิลป์นะ
ข้าวสารครับข้าวสาร
โอ้ข้าวสาร ได้ข้าวสารแล้ว
1 2 3
ชมช่องรองศิลป์นะช่องรองศิลป์ YouTube
ช่องรองศิลป์
ใช่เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายทำไปเรื่อยๆก่อน ช่องรองศิลป์ได้ดูไหม ได้ดูช่องรองศิลป์ไหม ช่องรองศิลป์ได้ดูไหม
ได้ดูได้ดู
ดูอ่ะ ช่องรองศิลป์ที่ล้ำเมื่อนั้นเนี่ย เปิดเบอร์
อ๋อยูทูบเบอร์เหรอ
ยูทูบเบอร์ครับ
จะได้ไปรำโน่น
ช่องรองศิลป์ ไปมหาสารคาม ครับ เปิดเบอร์ยังเปิดเบอร์ยังไหนเนี่ยโอเค ไปแกะตรงไหน ก็แกะตรงนี้น้องภูมิก็แกะตรงนี้ ตอนนี้น้องภูมิมาสอยดาว การกุศลบัตรราคา20 บาทนะครับ วัดป่าภูเขียวนะครับ สามารถไปทำบุญได้ไม่ว่าจะเป็นตักบาตร108นะครับดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยมีนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาสอยดาวครับ
สอยดาวค่ะบาทละ20 บาทนะคะบาทละ 20 บาทค่ะรางวัลใหญ่ๆมีเยอะแยะเลยนะคะ
บัตร 20 บาท กี่วันครับกี่วันน่ะ
มีพรุ่งนี้อีก1 วันนะคะ
มีพรุ่งนี้1วันสามารถมาชมกันได้นะครับเดี๋ยวจะลง
ค่ะ ค่ะ
YouTube วันนี้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะมารับรางวัลใหญ่ๆนะคะพัดลมของท่านส
วันนี้ให้ได้โชคใหญ่ๆนะคะโชคใหญ่ๆนะคะพัดลมตัวใหญ่ๆเลย
ครับผม
มาค่ะมาค่ะ
มาเลยครับมาเลย
วัดป่านะคะวัดป่าภูเขียวค่ะ
ครับผมครับผม ครับ
ค่ะ
ค่ำคืนนี้มีมหรสพสมโภชนะครับมหาราชภาพยนตร์ มีภาพยนตร์ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับตอนนี้ กำลัง ใกล้จะฉายแล้วครับพี่น้องครับ ใครยังไม่เคยดูหนังภาพยนตร์ก็มาดูกันได้ที่วัดป่าภูเขียวนะครับ เคยดูไหม น้องภูมิเคยดูไหม อันนี้หนังเขาเรียกว่าหนังอะไรหนังกลางแปลง หนังกลางแปลงเป็นภาพยนตร์ที่ฉายด้วยระบบใหม่นะครับไม่เหมือนระบบเก่าแล้ว
ภาพยนตร์นี่
นี่
จะมาหนังกลางแปลงอะไร
<laughs> ยังไม่ได้ฉายเลยครับจะฉายตอนไหนไม่ทราบนะครับ มีสอยดาวมีการละเล่น หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น วงล้อมหาโชค สอยดาวพาโชคนะครับนอกจากนั้นก็ ไปทำบุญนะครับ ทำบุญ จะมีปิดทองรอยพุทธบาทด้วยนะครับ
ก็ไม่มีอะไรก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติชมนะครับ ช่องของรองศิลป์ในช่วงนี้นะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสวัสดีครับ